โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว World of Tank ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเล่นตัว char Futur4 tier 9ไปลดกิจกรรมที่ทำภารกิจแล้วได้เหรียญแล้วก็ไปแลกมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำภารกิจอะไรแล้วได้เหรียญมายังไงนะครับตอนแรกเราเข้านี่เลยครับ ที่มันมีตราเลข 97 นี่นะครับเขาเรียกว่า กิจกรรมผ่านเหล็กนะครับกิจกรรมผ่านเหล็กวิธีได้เหรียญนะครับ ได้เหรียญตัวนี้นะทางขวามือคือให้เราเล่นตั้งแต่ด่านแรกนะครับ ตั้งแต่ไอกิจกรรมแรกด่านแรก เราก็จะมีของเขาจะทาง World of Tank เขาจะแจกของมากมายนะครับ เล่นไปเล่นไปแล้วเราก็จะได้เหรียญข้างบนนี้นะครับ ตรงด่าน 20 นี่นะครับ มันจะได้เหรียญหนึ่งเหรียญเราเล่นมาประมาณ 20 ด่าน เราจะได้ 1 เหรียญ เราจะได้ไปเรื่อยๆครับทุก 20 ภารกิจเขาจะให้มา 1 เหรียญนะครับ อันนี้ 45 ก็จะได้อีก 1 เหรียญ คือด่านหนึ่งเขาจะให้มาประมาณ 3 เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีของแจกอีกเยอะแยะครับ ทั้งพันธบัตร ทั้งเงิน แล้วก็วันพรีเมียม แล้วก็ เยอะแยะครับเขาแจกให้มานะ แล้วก็เป็นพวก พิมพ์เขียวก็ได้ แล้วก็ อุปกรณ์เสริม ได้เยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็นี่ลายยกระดับว่าหมีขั้วโลกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เยอะขึ้นให้เพื่อนๆซื้อบัตรผ่านนะครับ ตรงช่องข้างล่างเขาก็จะให้ของมาอีก เราก็จะได้ของคูณ 2 นะครับ แต่ถ้าเราไม่เติมก็ได้ครับ แต่ว่าอาจจะได้ของน้อยลง หรือว่าเหรียญอาจจะได้นานขึ้น แต่ถ้าเราเติมเราก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเราเติมเราก็จะได้ของชมพูบ้างอะไรบ้าง ของอุปกรณ์เสริมขึ้นมาอีกนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับภารกิจทำเอาเหรียญเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าเอาเหรียญไปแลกรถตรงไหนนะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกที่สินค้าแลกด้วยเหรียญหรือว่าเพื่อนๆจะเข้าตรงร้านค้าก็ได้ครับ แล้วเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆหา นี่ตรงช่อง 2 นะครับ สินค้าแลกได้ด้วยเหรียญกดเข้าไปเลยครับ นี่ครับมันจะมี 8 เหรียญ12 เหรียญ9 เหรียญ9 เหรียญตอนนี้ผมแลกไปคันหนึ่งแล้วครับ คือchar Futur4 เขาก็เลยไม่มีให้ผมเห็นตรงนี้ ตอนนี้ก็จะเหลือคัน Panzer IX แล้วก็ K91 PT IX AE Priest IX แล้วก็รถหนัก Object 777 เวอร์ชัน2 IX นะครับ ส่วนถ้าเราอยากได้พันธบัตรเพิ่ม เราสามารถเอาเหรียญมาแลกได้นะครับ 1 เหรียญต่อ 100 พันธบัตรนะครับ แล้วก็อันนี้มาแลกกำลังสำรองเศรษฐกิจนะครับ ก็คือบัตรคูณตังนะครับ 1 เหรียญได้ประมาณ 1 ชุดนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว เราไปเล่น char Futur4 กันเลยครับว่าจะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับอ่ะโอเคผมลืมบอกไปว่า char Futur มันมีสรรพคุณยังไงบ้างอ่ะกระสุนของเขานะครับเริ่มจากอุปกรณ์เสริมเลยแล้วกันอุปกรณ์เสริมผมใส่พัดลมกล้องเคลือบกลไกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้มาดูค่าเจาะเกราะกระสุนเขาก่อนนะกระสุนแรกนะครับกระสุน AP ที่ติดมาจากรถนะครับ อัตราการเจาะเกราะเฉลี่ย264 damage ประมาณ390ส่วนลูกทองนะครับ เจาะอยู่330 damage 390เท่ากัน ส่วนลูก HE การเจาะเกราะ53 damage แรงสุด480นะครับโอเคตามนี้นะครับการอยู่รอดเรามาดูการอยู่รอดก่อนครับความทนทานก็คือเลือดนะครับ 1750 เกราะตัวถังนะครับเกราะตัวถังหน้า55ข้าง40หลัง30นะครับส่วนป้อมนะครับป้อมปืน140 90 30นะครับโอเคตามนี้ส่วนการซ่อนตัวตอนนี้33ครับพาหนะอยู่นิ่งนะครับส่วนพาหนะกำลังวิ่งห่างอยู่ประมาณ25นะครับ โอเคตามนี้นะครับส่วนการตรวจจับนะครับระยะมองเห็น447ระยะสัญญาณ785นะครับโอเคเราไปรับชมกันได้เลยครับ
กำลังเข้าสนับสนุน
โอเคเดี๋ยวผมมาอยู่ ซ้ายมือเลยแล้วกัน มารอดักยิงครับ มาแล้วครับเพียบเลย ผมโหลดอยู่ครับยิงยังไม่ได้เลย โอเคตายไปหนึ่งครับ ผมถอยก่อนนะครับข้างหน้าเยอะมาก ผมจะวนๆอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ นู่นครับในเมืองยิงเข้ามานะ โอเคน่าจะโดนอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าได้ damage ไหม โอเคเขาถอยไปแล้วครับ ไม่โดนครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอเขาเดินอีกก่อนครับ โอเคได้โลวี่ไป ไม่ใช่393ครับ เดี๋ยวผมแอบเข้าไปโหลดก่อนนะครับ โบลัสอยู่ขวามือผมนะครับ เดี๋ยวผมขอถอยกลับ ไปข้างหลังก่อนนะครับ ตอนนี้โบลัสเจอผมแล้ว ผมจะโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมวนกลับมาก่อน122วิ่งไปข้างหลังนะครับ
พร้อมที่จะยิงเป้าหมายแล้ว เป้าหมายปลดล็อกแล้ว
โอเค เข้าไปนัดหนึ่งครับ ยิงไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมเรานำอยู่
พบเป้าหมายแล้ว
ผมล็อกออโต้เลยแล้วกัน
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
โอเคเดี๋ยวผมถอยก่อนครับ
ไม่สามารถทำการรบได้
ผมโดนซ้ายยิงมาครับ
เป้าหมายแล้ว
ผมว่าจะเอาให้ตายนะ มีขวาครับมีขวามีขวา โอเคได้ไป425ครับ IS 3A นะ เดี๋ยวผมขอวิ่งกลับไปโหลดข้างหลังก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย มีโบลัสอยู่ซ้ายมือนะครับ ตอนนี้ผมหลบมาข้างหลังก่อน ตอนนี้เขาเห็นผมแล้วนะครับโบลัส จาก Futur4 วิ่งกลับแล้วครับ แต่โบลัสยังอยู่นะผมว่า
ขออนุญาตเริ่มยิงครับ
โอเคโดนไปหนึ่ง
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
โหลดแป๊บนึงครับ โอเค
รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ
ผมหนีก่อนนะครับโบลัสยิงผม
พร้อมที่จะยิงเป้าหมายแล้ว เป้าหมายหนีไปแล้ว
น่าจะโดนอยู่นะครับ โอ้ผมกาผิด ผมถอยไปหาที่ โหลดก่อนครับโอ้ยไม่ใช่โบลัสครับผมพูดผิด T54 เดี๋ยวผมกลับมาโหลดที่เดิมก่อนนะครับ โอเค T54 สิ้นชีพไปแล้วครับ โอเคตอนนี้เพื่อนสปอตเจอเยอะเลยครับ หาย โอเคเหลือโบลัสคันเดียวนะครับอยู่ข้างหลังสุดเลย ไปแล้วครับไปแล้ว
ล็อกที่เป้าหมาย หาเป้าหมายใหม่ดีกว่า ข้าศึกถูกยิง
โอเค ได้นัดหนึ่งครับ โอเคนี่ครับก็จะยิงได้ประมาณนี้ เรามาดู damage ครับผมยิงไป 3,770 นะครับ ได้เงินมา 26,910 บาท ค่าประสบการณ์รวมทั้งหมด 5555 ตอง5โอ้โหอย่างสวยอะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม โดยรวมแล้วที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ โอเคครับไม่ถือว่า แบบ ยังไงล่ะ เอาสรุปเลยถือว่าเล่นดีครับแต่ข้อเสียก็มีนะครับ โหลดนานมาก แล้วก็เล็งนาน ต้องรอนิดนึงครับใจร้อนไม่ได้ แล้วก็ ส่วนยิงนัดต่อนัดก็นานเหมือนกันแต่ก็หาจังหวะยิง ได้ก็ไม่ถือว่า เสียหายอะไรครับก็ถือว่าโดยรวมดี ก็จะประมาณนี้นะครับ พูดถึงความดีก็ คันนี้ผมให้ 95% เพราะว่าเขาก็ยังมีข้อเสียของเขาอยู่ การออกตัวก็ยังช้าอยู่นะครับ การออกตัวโหลดนาน ยิงนัดต่อนัดนาน เล็งนาน ถือโดยรวมๆโอเคดีครับ ไม่ถือว่าขี้เหร่สำหรับรถแลกเหรียญนะครับ โอเคเลย พางดีมาก โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อาจจะยังคุยไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ เพราะผมก็ยังไม่ได้ทำ YouTube เป็นจริงเป็นจัง บางทีถ้าผมว่างผมก็ได้มาทำ แต่ก็อย่าลืมนะครับ มากด Subscribe ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับผม โอเค แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าผมเอาคลิปรถใหม่ๆ หรือคลิปอะไรใหม่ๆลง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ